คูณห้า เจ็ดสิบสองบาท โอ้โห ดู โอ้ย เกิน ท่านผู้ชมดู เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย จัดไปดิฮะ เก้าสิบสี่บาท ท่านผู้ชม คูณสิบห้า โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหกบาทฮะ นอนๆ เหลืออีกสองหมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน ฮึบ สวย มาดี จัดไปกล่องนมต้องมา โอ้โห ไม่มานะคะ คูณห้าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Super Market นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า มาวันนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุน หกสิบ บาทนะท่านผู้ชมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะ เรามาในคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาวันนี้นะคะ ขอไม่ดูตารางตาใจเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มาดูกันนะ จัดไปนะคะ ทุน หกสิบ บาทนะท่านผู้ชม จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้นะคะ ยังไง scatter หยุดหรือเปล่ามาดิฮะ เออ สิบหมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน เปิดแรกมาก็เข้าเฉยเลยนะท่านผู้ชม งง เออ แต่ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะคะ เออ เงียบๆนะท่านผู้ชม ชึบ สวยฮะ จัดไป อืม คูณห้า อืม สามสิบเก้าบาท ฮ่าฮ่าฮ่า ได้สามสิบเก้าบาทแล้วนะท่านผู้ชม ชึบ สวยฮะ อืม คูณห้า อืม สามสิบเอ็ดบาท ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วนะ อืม ได้มาเก้าบาทอีก อืม เกิน ท่านผู้ชมรอบสุดท้าย โอ้โห ฟรีเกมนะคะ ได้มาเจ็ดสิบเก้าบาท จะบ้าตายนะคะ มาเพิ่ม bet ดูเลยนะ แปดบาท อืม เข้าฟรีเกมแล้วนะ ก็เพิ่ม bet ไปเลยท่านผู้ชม ไหนๆก็เข้าไปแล้ว ปึ๊บ มาดิ เฮ้ย มาดีจัดไปนะคะ ไข่ ไข่มาหรือเปล่า โอ้โห จัดไปนอนๆ อือ โอ้ย โคตรเอา ดู เวอร์ ท่านผู้ชม แปดสิบห้า กล้วย จัดไปฮะ นอนๆ โอ้โห สวยๆ งามๆไปเลย ก็มาดิฮะ สิบเอ็ด นะคะ ท่านผู้ชม รางวัลก้อนโตนะคะ หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาท โอ้โห เวอร์ อย่างเอาเลยนะคะ ลองไปสิบสองบาทดูไหมท่านผู้ชมนะคะ อย่างน้อยก็ได้กำไรมาพันกว่าบาทแล้ว เออ นะ ไปดูกัน เฮ้ย ชึบชึบชึบ อย่าบอกนะ scatter เข้า อย่าบอกนะ โอ้โห ท่านผู้ชมมาแล้วฮะ จังหวะนี้ รออะไรล่ะฮะ นอนๆ อืม สิบหมุนฟรีนะคะ ไปดูกันนะ เออ แต่ถ้าใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ คูณห้านะคะ จังหวะนี้รออะไรล่ะ อืม เจ็ดสิบแปดบาท เออ องุ่นจัดไป สิบสองนะคะ โอ้โห คูณหก เจ็ดสิบสองบาทเหมือนเดิม สวย ไข่ องุ่น จัดไปฮะ อือ คูณห้า เหลือสี่หมุนฟรียังไงเนี่ย สวย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ จัดไปดีฮะ อือ คูณหกฮะ โอ้โห สองร้อยสามสิบเจ็ดบาท อื้อหือ จัดไปฮะ สามสิบเก้าบาท รอบสุดท้ายและท้ายสุด โอ้ย คูณห้าสิบ ไอ้บ้าเอ้ย ห้าร้อยสิบเก้าบาท อื้อ ไป เบ็ดยี่สิบเลยท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ฮึบ หูยดู ตัวคูณไปไหน ตัวคูณไปไหนท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้า ตัวคูณยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย ยัง ตัวคูณไปไหนอะฮะ ท่านผู้ชม จัดไปดีฮะ เออหือ ก็มาดี คูณสิบเอ็ดนะคะ ท่านผู้ชม อืม โอ้โห สองพันสองร้อยสิบเอ็ดนะคะ ท่านผู้ชม จัดไป โอ้โห โคตรเอาเลยมา โอ้โห สี่สิบหรอ เยอะเกินไป อะ สัก เมื่อกี้ยี่สิบ สักสามสองพอ อ่ะงั้นอะ ไป อื้อหือ อึ๊บ อื้อหือ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไง scatter เลยไปแล้วฮะ ท่านผู้ชม อืม ตัวที่สามมาไหม ยัง ฮึบ แถวสุดท้าย ท่านผู้ชม เออ มา เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สิบหมุนฟรีนะคะ ทุนหกสิบบาทอ่ะ น้อนๆ มาดูกันนะคะว่าท้ายคลิปจะได้กำไรเท่าไหร่ อื้อหือ สวย อื้อหือ จัดไปดิ คูณห้า ร้อยยี่สิบ อุ้ย ดูคูณยี่สิบด้วย เฮ้ย อย่างเงียบดิ เฮ้ย โอ้โห ดู อย่างเงียบเลยนะ เฮ้ย คูณห้าสิบ ไอ้บ้าเอ้ย คูณห้าสิบ เมื่อกี้นี้ โอ้ ตายแล้ว สี่สิบ โอ้โห ดู เบ็ดสามสิบสองนะ ฟรีเกมได้มาร้อยหกสิบ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ ท่านผู้ชม อื้อหือจัดไปดิฮะ โอ้โหจัดไปดีร้อยสิบ เวอร์ท่านผู้ชมคูณเก้านะคะ รางวัลก้อนโตเก้าร้อยเก้าสิบสามบาท โอ้โหยังเอา อือ แม่ เกินไปนะบางทีนะคะ ร้อยเก้าสิบสองบาทอือหือเฮ้ยยังไง scatter มาดิ enter ไปเลย มาสิบหมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน คูณห้า เจ็ดสิบสองบาท โอ้โห ดู โอ้ย เกินท่านผู้ชมดู เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย จัดไปดิฮะ เก้าสิบสี่บาท ท่านผู้ชม คูณสิบห้า โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหกบาทฮะน้องๆเหลืออีกสองหมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน ฮึบ สวย มาดี จัดไปกล่องนมต้องมา โอ้โห ไม่มานะคะ คูณห้า ร้อยห้าสิบสองบาท มารวมรางวัลกันนะคะ สิบหมุนฟรี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาท อ่ะ โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ทุนหกสิบบาท ได้มา หกพันหกร้อย นะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล